เกมของเราวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะหลุมไหนทำได้ดีแล้วก็
ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าเล่นตาม plan ได้ทุกหลุมเลยนะคะ ก็พยายามจะ commit กับลายที่เล็งไว้ แล้วก็พยายามจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ตีขึ้นไปบนกรีนแล้วก็มีโอกาสเป็นเบอร์ดี้
กดดันไหมคะวันนี้
ก็หลุมแรกๆก็นิดหน่อยค่ะ ก็ตื่นเต้นไม่ได้เล่นแมตช์ L หรือแข่งแมตช์ใหญ่มานาน
วางแผนการเล่นพรุ่งนี้อย่างไรบ้างคะ
พรุ่งนี้ก็ค่ะจะเล่นเหมือนวันนี้แหละค่ะ ก็พยายามจะเล่นเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สามารถทำเบอร์ดี้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะพยายามทำตามแผนค่ะ
รู้สึกอย่างไรที่วันนี้เห็นแฟนกอล์ฟมาเชียร์ให้กำลังใจแบบเต็มสนามเลย
ก็รู้สึกดีนะคะ มีความสุขเพราะว่าปีที่แล้วมีโควิดใช่ไหมคะ ทุกคนก็ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถมาได้ ปีนี้เห็นแฟนๆมามากขึ้นก็ดีใจค่ะ แล้วก็หวังว่าเหลืออีก 3 วันจะเดินทางมาเชียร์พวกเรากัน
ฝากอะไรถึงแฟนกอล์ฟหน่อย
ค่ะก็เหลืออีก 3 วันนะคะ พัทยาก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม ก็ถ้ามีเวลาก็สามารถมาติดตามพวกเราได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถดูผ่านทาง live streaming แล้วก็ live score ได้
ว่านครับวันนี้ในฐานะ rookie เนี่ยเรา สกอร์เป็นผู้นำร่วมเลยตรงนี้เกินจากเป้าหรือว่าความคาดหวังของตัวเองไหมครับ
ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับลำดับมากนะคะ ก็พยายามจะตีไปตามเกมของเรา แล้วก็ไม่คิดถึงสกอร์มากค่ะ ก็ ที่ได้จบมาเป็นผู้นำร่วมก็ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันค่ะ
แผนครับ
ออกสตาร์ทได้สวยเลยค่ะ ตอนนี้ถือว่าเป็นผู้นำ วางเป้าหมายว่ายังไงว่าเราน่าจะอยู่อันดับเท่าไหร่ที่เรามีโอกาสชนะ
ตอนนี้ยังไม่อยากคิดถึงอันดับมากค่ะ ก็อยากจะเล่นไปตามเกม แล้วก็มีความสุขกับในแต่ละรอบมากกว่าค่ะ จะได้ไม่กดดัน
พรุ่งนี้วางแผนยังไงบ้างครับตอนนี้คิดไว้หรือยัง
ก็น่าจะตีแบบวันนี้แหละค่ะ พยายามตีแฟร์เวย์ตีกรีนให้ได้มากที่สุด แล้วก็ไปดู
โอเคค่ะ
ค่ะ